นักเรียนต้องทราบนะคะว่า A-NET ของเราเนี่ยเราต้องการคะแนนทั้ง5กลุ่มสาระ นะคะเพราะเรามีกำหนดเอาไว้นั้นสมัครสอบนี้ต้องสมัครให้ครบนะคะ เพราะว่า เท่าที่ผ่านมาเนี่ยมีบางคนเข้าใจว่าเราจะเอาแค่3กลุ่มสาระแล้วไปสมัครสอบแค่3กลุ่มสาระนะคะแต่เราต้องการคะแนนทั้ง5กลุ่มสาระนะคะการที่เราต้องการทั้ง5กลุ่มเพราะเราขอยืนยันว่าแพทย์ไม่ใช่ว่าต้องการแค่วิทยาศาสตร์หรือคณิตศาสตร์ นะคะเราต้องการว่าเนี่ยควรจะต้อง มีความรู้ทางหรือว่าแสดงความสามารถไม่ว่าทางด้านภาษาไทยหรือสังคมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะขอ กลุ่มสาระเนี่ยครบทั้ง5กลุ่มสาระนะคะ แล้วทิ้งไม่ได้สักกลุ่มสาระหนึ่งนะคะเพราะอย่างน้อยที่สุดในแต่ละกลุ่มสาระนั้นต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่า 35% 30% ขออภัยค่ะ ในกลุ่มสาระของ A-NET นะคะในแต่ละกลุ่มสาระวิชาต้องได้อย่างน้อยเนี่ย 30% นะคะ การสอบของเราเนี่ยเราต้องการจะเน้นการสอบ ที่ แสดงถึง ตัวตนของนักเรียนนะคะคือหมายความว่า เราจะวัดเนี่ยนะคะอย่างที่เราเขียนไว้ว่าอันนึงเนี่ยคือเรื่องของการประเมินแนวคิดทางด้านจริยธรรม นะคะซึ่งอันนี้ก็ไปตามอย่างที่รัฐบาลนะคะที่ในปัจจุบันนี้เราคิดว่า เราอาจจะ บกพร่องไปหรือเปล่าเราไม่ได้เน้นเรื่องนี้มากหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็จะพยายามที่จะมี ข้อสอบนะคะที่จะมาประเมินแนวคิดทางด้านจริยธรรม นะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งอันนี้เนี่ยจะถามว่า ต้องเตรียมยังไงอันนี้ก็คือเป็นตัวของตัวเองนะคะให้มากที่สุดแล้วก็ทำไปเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็ ถามว่าอันนี้วัดได้มากน้อยไงแค่ไหนอันนี้ ก็คงต้องบอกว่าเราก็คงต้องดูกันต่อไปเราคงต้องวิเคราะห์กันต่อนะคะแต่อันนี้ก็คือเป็นความพยายามในการที่จะให้นักเรียนได้เห็นนะคะแล้วก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญว่าเราให้ความสำคัญในเรื่องของจริยธรรมนะคะมันก็จะเป็นการสอบหนึ่งส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่เราจะเน้นไปเรื่องของการทดสอบศักยภาพในการเรียนรู้ ในการเลือกอันดับ นะคะ นักเรียนต้อง พิจารณาว่า อันดับที่เราจะเลือกนั้นหมายความว่าไม่ว่าถ้าเราเลือกทั้ง3อันดับหมายว่าไม่ว่าจะติดถ้าคะแนนเราถึงติดที่ไหนได้เนี่ยเราไปเรียนทั้งนั้น นะคะ เพราะว่าที่เรานักเรียนเพราะฉะนั้นนักเรียนที่ บอกว่าโอเคฉันจะเลือกแค่นี้นะคะถ้าสมมติฉันตั้งใจอยากจะเรียนจุฬาแน่นอน ถ้าไม่ติดจุฬาฉันไม่เรียนแล้วหมอ นะคะ ก็เลือกไปเลยจุฬาลงกรณ์ อันดับเดียวเลย นะคะก็หมายว่าเราเลือกอันดับเดียวหมายมั่นแน่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคะแนนถึงนะคะในรอบ ในการสอบเนี่ยนะคะพอคะแนนถึงปุ๊บติดก็ติดไปเลยแต่ถ้าคะแนนไม่ถึง ในคนสุดท้ายนะคะซึ่งจุฬาเขารับ200สมมติคะแนนเป็น บังเอิญคะแนนเรียงลงมาแล้วหลุดไปพอดีเนี่ยนะคะแต่ไม่ได้เลือกที่อื่นด้วยเลยเขาก็จะไม่ติดที่ไหนเลยคือถ้าพูดว่ามาตรฐานว่าจบแพทย์มาแล้วเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ย เพราะว่าทุกคณะแพทย์เนี่ยจะต้องให้ได้ตามมาตรฐานของแพทยสภานะคะเรามี ต้องก็ถือว่าแพทยสภาเป็นองค์กรวิชาชีพนะคะที่สำคัญนะคะเพราะนั้น ทางแพทยสภาเนี่ยได้กำหนดมาตรฐานเอาไว้แล้วค่ะมาตรฐานเนี่ยถือว่ามาตรฐานเดียวกันทั้งสิ้น